นี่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  นี่นี่นี่โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด เฮ้ยเฮ้ย เอาดูว่า เลยนี่มันนะ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เออเออ ขับยาอยู่ โอเค โอ้ยโอ้ยใคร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  ใครยิง จากข้างบนตรงนั้นตรงนั้น วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อน ทางฉัน เอ้ยปีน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  ปีนปีน โอ้ยจะตายอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายจะตาย ตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วท่านผู้ชม โอ เค งั้นผมไปบู๊เขาดีกว่า เฮ้ย เออ อ๋อดูเหมือนทีมเราเฮ้ยไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง มาดิฮะไอ้น้อง ที่เราของไอ้แดงนั่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่าพี่ลอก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 เฮ้ย เห็นไหม โอเค มีซัดอ๋อโอเค เฮ้ยโอ้ย เออเออทางแล้วครับเฮ้ย แม็กลงไว้แม็กลงไว้ เป้าหมาย เฮ้ยใคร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  ตาเฮ้ยเฮ้ย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอ่ะตรงนู้นตรงนู้น ใครอีกแล้วเนี่ยโอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่น ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้โอ้ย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  โคตรเจ็บเลย ไม่ใครได้ยินใช่ไหม มันมีคนตายอ่ะพี่ พี่ เฮ้ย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 หนีก่อนได้ไหมแม็กอะ เออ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 เอ้ยปืนสั้นปืนสั้นปืนสั้นเออมีดมีดมีดเออหรือเปล่าเออเออเออใส่ มาดิไอ ใส่เลย ใส่ ตื้อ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 ปะจะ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  ระเบิดระเบิดระเบิดต่อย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 เปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธก่อน อาวุธเปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนอาวุธเป็นไหมเนี่ย โอ้ เชฟ มาแล้วมาแล้วไอ้พวกแดงไอ้พวกแดงกับกากเลย มาเลยครับไอ้น้อง พี่โหดนะ พี่ไปเรียนมาแล้ววิทยายุทธอ่ะ มาดิครับไอ้น้อง จะเสร็จไหมครับนอน ไม่นี่เนี่ย นี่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  เข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวไอ้แดงไอ้แดงพวก กากอะ เฮ้ยมีรั้วบังอยู่ออกไปได้ออกไปได้ ไม่ได้ อยู่ข้างบนก่อน ไปโดนไอ้ฟ้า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 กินเราอยู่เยอะ เออเออเออ เออเรารู้ทางเลยแล้วไอ้แบบ เน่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  เฮ้ย เฮ้ยเก็บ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  เฮ้ยเฮ้ยแต่ท่านผู้ชม ทำไมเราแบบ กาก กากเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบังคับหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเดี๋ยว มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเหรอ เฮ้ยไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง เยอะเลยเยอะเลยตรงนั้นน่ะเพื่อน เฮ้ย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 มาดิเฮ้ย One, two, three, go ไปก่อน โอเค โอเค เฮ้ยใครอ่ะ ตัวด้วยเพื่อนเอ้ยเอา อยู่นี่อยู่นี่เพื่อน โหลดอะไรโอ้ยนอนนอนเลย เล็ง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  เล็งเล็งเล็ง เฮ้ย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 ทำเพื่อนอ๋อทำเพื่อนเหรอทำเพื่อนเหรอ ทำเพื่อนใช่ไหม เฮ้ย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 ไอ้ผู้หญิงไอ้ผู้หญิงไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงโอ้ยไอ้แดงเอ้ยเอาแดงไอ้แดง โอ้ยมาทำหน่อย โอเค โอเค ต้องเตรียมตัวก่อนคนตอนเนี้ย เพราะเดี๋ยวไอ้พวกสีแดงมัน เฮ้ยไอ้นี่ไงมันเห็นแล้ว โอ้ยโอ้ยวิ่ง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  ปีดาโปสุดตายโอ้ยทางตันด้วย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว พี่โหดไอ้น้องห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 ้อง เฮ้ยแอบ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  แอบแอบแอบ อะไรคือ เฮ้ยกดล็อกกดล็อกเหรอ ปืน ลูกทอง เฮ้ย กดล็อกที่ปืนนี่เฉย เฮ้ยเฮ้ยแบบ นะ ขอทำให้ตายก่อนแป๊บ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 ไปดูเมนูผมกดล็อกปืนอะไรเนี่ย ขอให้ตายก่อนนะท่านผู้ชมขอแป๊บนึงนะ เมื่อกี้เหมือนผมจะกดล็อกปืนอะไรก็ไม่รู้ ไปให้ยืน ให้พวกสีแดงยิงก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันที่เมนู นะ เฮ้ยไอ้แดงแดงแดงตัวดีเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้ย ยิงเลยยิงเลย ยิงยิงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยไปดูเมนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครใคร เฮ้ยรอไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหโอ้โห ดูตายเลย พวกนี้เฮ้ยเฮ้ยมาดิ เฮ้ยแดงข้าวมา
แดงมันมีอะไรอยู่ในโลกจริงนะ
ดักหน้าป้อมปราการมันเลยไหม ดักอยู่มันป้อมหน้าป้อมปราการมันเลย เราจะบอก โยน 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 โยนนี้ ไปโยนไปเลย แล้วมันไม่โยน ดีนะ